เออ เดี๋ยวนะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เออ เดี๋ยว นี่วันแรกที่ฉันต้องมาทำงานนี่นะ เอ้ย เฮ้ย ออกมา ออกมาสักทีเถอะ ถ้าแก ออกมาอย่างนี้จะจะเข้าไปแล้วอัดหน้านายแน่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเค ฉันคิดว่านายคงไม่ทำตัวโง่ๆหรอกนะ เดินไปข้างหน้าเดี๋ยวนี้ อืม เดี๋ยว นะวันนี้เป็นวันพิซซ่าเดย์เนี่ย อืม ถ้าจะไม่ผิดนะที่โรงอาหารจะมีพิซซ่าด้วยนะ อืม เอ่อ สวัสดีคลาสดีทั้งหลาย ตอนนี้ โปรดเข้าไปใน scp containment หนึ่งเจ็ดสาม เข้าไปใน containment หนึ่งเจ็ดสาม มามามาไม่เข้าไป ฉันไม่เข้าไปหรอก ฉันไม่โง่ขนาดที่ฉันจะยอมเข้าไปหรอกนะ เฮ้ย แกเข้าไปตรงนี้ อ่ะ โอ้ยฉันเป็นไร ฉันเป็นไร เอ่อ นี่รถหนึ่งเจ็ดสาม เดี๋ยวนะ ทำไมเขาถึงโดนยิงทำไม ฉัน แกไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอด ปิ้ว ช่วยผมด้วย โอเคฉันจะช่วยนายเองนะเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องไปยุ่งหรอก เอ่อ เดี๋ยวนะ ประตูควรจะปิดสิ เอ่อ รู้สึกว่าเหมือนว่าประตูจะมีปัญหาทางเทคนิคสักหน่อยนะ จะรอดไหมวันนี้ ฮูฮูอีฮีฮี ติดตาม อี พี สอง